บทที่เจ็ด พุทธานุสติ รอบแรก อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ แปด ธรรมนุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปัสสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะ โอระหังปะโพตัญจะมหาราชา ตวังมังโปสัตถุ โนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเย สักโกปัจชังทัสมิง กินเนวาทัตตาปิยังกันตัง สาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนายะ ชนานะเย มณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพาหูชนา ปิยังมะมะ สิบเอ็ด สักกตวา พุทธรัตนังโอสถังอุตตะมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตทินานัสสันตุปัทถวา สัพเพทุกขาวูปะสะเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมะอุตตมังวรัง ปะริ ราหูปะสะ มะนังธัมมเตเช นะโสตทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปะสะเมนตุเตสักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆา เตเชนะโสตทินา นัสสันตุ ปัทถวาสัพเพโรคาวูปะสะเมนตุเต พุทธานุสติรอบสอง อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ ธรรมนุสติรอบสอง สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหีติ สังฆานุสติรอบสอง สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริ ยะ ยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบรอบสอง จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติเต ปฏิสิเนหังมาตาปิตาวะ โอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตะวัง มังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเทสิ สุโปเส ทิกินจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิราพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนา ปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ดสังกัตตวารอบสอง สักกัตตวาพุทธรัตนังโสโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตทินานัสสันตุ ปัทถวาสัพเพทุกขาวูปะสะเมนตุเตสักกัตตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริลาหูปะสะมะนังธัมมเตเชนะโสตทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปะสะเมนตุเตสักกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหูเนยยังปาหูเนยยังสังฆเตเชนะโสตทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวูปะสะเมนตุเต รอบสาม บทที่เจ็ดถึงสิบเอ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุคโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ ธัมมนุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพ วิญญูหีติ สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริคาลา ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบ จินดามณี จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะ โอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุ โนทีปังกาเรเทโวสุโปเสทิกินจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนา นะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ด สักกตวา พุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตทินานัสสันตุปัทถวาเสสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปาริลาหูปสมนังธรรมเตเชนะโสตทินานัสสันตุปัทถวา สัพเพพยาวูปสเมนตุเตสักกตวาสังฆัง สังฆรัตนัง โอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยยัง ปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสตทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพโลคาวูปะสเมนตุเต บทที่สิบสอง ชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัฏฐวีสติ นานายกาสัพเพปติ ทิตา ไมหัง มัตถะเกเต มุนิสสรา สีเสปติฏฐิโต ไมหัง พุทโธ ธัมโม ทวิโรจะเน สังโฆปติฏฐิโต ไมหัง อุเร สัพพะคุณากะโร หะทะเยเม อนุรุทโธ สารีปุตโต จะ จะทักขิเน โกณฑัญโญ ปิฏฐิภาคัสมิง โมคคัลลาโน จะ วามะเก ทักขิเน สวเน ไมหัง อาสุง อานันทราหุโล กัสสโป จะ มหานาโม อุภาสุง วามโสตะเก เกสโต ปิฏฐิภาคัสมิง สุริโย ยะปะภังกะโร นิสินโน สิริสัมปันโน โสภิโต มุนิปุงคะโว กุมารกัสสโป เถโร มเหสีจิตตะวทาโก โส ไมหัง วัฑฒเน นิจจัง ปติฏฐาสิ คุณากโร ปุณโณ อังคุลิมาปุงปุณโณ อังคุลิมาโล จะ อุปาลี นันทสีวลี เถราปัจจะอิเม ชา ชาตานะลาเต ติ ลกา มะมะสีเสสาสีติ มหาเถรา วิชิตาชินสาวกา เอเตสีติ มหาเถรา ชิตวันโต ชิโนระสาชะรันตา สีละเตเชนะ อังคะมังเคสุสันติเต รัตนังปุระโตอาสิทักขิเน เมตตา สุตตะกังทะชะคังปัจฉโตอาสิวาเม อังคุลิมาละกัง ขันธมูลปะริตตัญจะอาตานาติยะสุตตะกังอากาเสชนะ ชะทะนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานา นาวรสังยุตตาสัปตัปปาการะสักกตาวาตาปิตา ทะสัญชาตาพาหิรัชชันตุปัฏฐวา อเสสาวินายยันตุอนันตชินะเตชะสา วะสะโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัจเจนะ สัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระชัตมัน ชินะปัญชระมัชฌัมหิ วิหรันตัง มหีตะเล สะทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิจเจวะมันโตสุ คุตโตสุรักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทถโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตารายโยสัม สัทธัมมานุภาเว สัทธัมมานุภาวะปาลิโตจะริจะรามิชินะปัญชเลติ ทำไมผิดเยอะจังวันนี้ บทที่สิบสาม พาหุงมหากา พาหุงสหัสสมะพินิมมิตสาวุธันตังคีเลคีเมขลังอุทิตะโครัสเสนมาลัง ทานาทิธัมมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกะมะพิยุชะ ชิตะสัพพะรติง โครัมปนาระวะกะมัง ขมะถัม ทะยังขัง ขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นาลา คิลิงคชวรังอติมัตตภูตัง ทาวคิจักกะมะสะสินีวะ สุทารุนันตัง เมตตัมภุเสกะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตขัต ขมะหิทัตถะ สุทารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังขมตะโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ กัตวานะ กัตถะมุทธรังอิวะคัพภีนียา จินจายะทุตถะ วจนังชนกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมัตติ สัจจะ กะวา ทะเกตุง วาทาปิโรปิตะมะนัง อติอันทะภูตัง ปัญญาปะทีปะชะลิโต ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวันตุเต ชะยะมังคะลานิ นันโทปะทะนันทะภุชะคัง วิพุธัง มะหิทธิง ปุตเตนะ เถระภุชะ เคนะ ทะมาปุตัน ทะมาปะยันโต อิทธูปะเทสะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวันตุเต ชะยะมังคะลานิ ทุคาหะทิฏฐิภุชะเคนะ สุทัฏฐะหัตถัง ธัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภะกาภิธานัง ญาณาคะเทนะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวันตุเต ชะยะมังคะลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐคาถาโยวาจโนทินะทิเนสะระเตตะมะตันตี หิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัทถวานิโมกขังสุขังอธิคะเมยะนะโรสุปันโนสุปัญโย มหาการุณีโก นาโถหิตายะ สัพพนานีนังปูเรตวาปาระมีสัพพาปัตโตสัพโพธิมุตตะมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคะลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักกยานังนันทิวัตโน เอวังตวัง วิชโยโหหิ ชยัสสุ ยะมะมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเกสีเสปะทวี โปคะเล อภิเสเกสัพพะ พุทธานัง อัคคัปปัตโตปะโมทติสุนักขัตตัง สุมังคะลังสุปภาตังสหุสุหุ ทิตังสุขโน สมุหุตโตจะสุยิ ถังพรหมจาริสุ ปะทักขิณังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขิณังปะทักขิณัง มโนกัมมังปะนีทีเตปะทักขิณาปะทักขิณานิกัตต วานะละพันตเตปะทักขิเนภวตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสตถีภวันตุเตภวตุ สัพพมังคะลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาโสตถีภวันตุเต ภา ภะวันตุเต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทาโสตถี ภะวันตุเต โอ้ยยุงกัด บทที่สิบสี่ ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิงตา ธัมมทาเนนะพันภวันเตปูชิตา โสตถิงกะโรนเตถะวิหารมันทะเล เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุช ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นินยานิกังธัมมวรังปติญจเตสัพเพปิทุกขัสสะกะโรนตุสัง ขะยัง ถาตุจิรังสตังธัมโมธัม มัทธรา จะปุคคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุ สัมธัมโมสัพเพ ปิ ธัมมจาริโนวุฑฒิง สัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิตาปสันนา โหตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตตะ ชังนิจังรักขันติ ปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบห้า เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขัปปัตตาจะนิทุกขาภยัปปัตตาจะนิพพยา โสกัปปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานีโน เอ เอตตาวตาจะอัมเหหิสัพพะตัง ปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัม ปัตติสิทธิยาทานัง ทะทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิระตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรัปปตาปัจเจกานันจะ ยะพลัง อรหันตานัญจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส บทที่สิบหก สุโมสุมังคลาคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสตถีโหตุ นิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสตถีโหตุนิรันตรังโห โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆัง สัพพสังขานุภาเวนะโสตถีโหตุนิรันตรังสาธุ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยาย มนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ